เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผม จะบอกว่าผมจะอัดตั้งแต่เช้าแล้วนะครับนะ ว่าจะลงคลิปเร็วอยู่แต่ว่า ปัญหาก็คือ <laughs> ฝนตกเฉยเว้ยเวยเอ้ย ผมเอาปืนเดิมแล้วกันนะ เพราะปืนนี้มัน โอ พี สุดแล้ว โอ พี สุดแล้ว <laughs> โอเค สุสานตุตันคามุยครับ ไปเปลี่ยนเล่นด่านนี้มาก ขออภัยด้วยนะครับ ผมต้องเล่นเกมนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเกมอื่นๆ ผมฟาร์มอยู่ ผมฟาร์มอยู่นะครับนะ ใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างนานอยู่เหมือนกัน เอามาลงเลยแต่มันแต่มันห่วยแตกนะครับ ถ้าเอามาลง <laughs> มันจะเล่นยาก เล่นไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย เสียเวลาเปล่านะครับนะแบบนั้น มาถึงกูก็เป็นผีเลย ซึ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ โดดก็ไม่ถึงด้วยไอเวน และก็ยิงแม่งไม่หยุดด้วยควาย เหี้ยเล่นกับคนนี่หว่า ถ้ามึงจะสลายขนาดนี้ แยกคนแน่นอนอ่ะคุณผู้ชมแบบนี้ เอ้าไอ้เหี้ยมาไง กูก็ตกใจหมดอะไรวะ หลบก่อนหลบก่อน มันเป็นงานเป็นการนี่หว่าพวกนี้ เชี่ยเล่นกับคนครั้งแรก ดูดิมันบั๊กเหมือนผมเลย โอ้เสียดายปะ ผมจะไปบั๊กที่อื่นนะเว้ย ผมไปดูใน YouTube มาเขาบั๊กตรงนี้ได้ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเขาแก้ยัง เขาแก้ยังนะ ถ้าเขาแก้แล้วมึงก็ชิบหายประมาณนั้น เอ้า แล้วทำไมกูเป็นวะ ควายเอ้ยกะว่าจะไม่เป็นละ เรียบร้อย ตบหมาไปหนึ่งตัว แล้วกูก็ตายเหมือนกัน โดนอยู่ดีครับ มึงเล่นกับใครรู้ไหม <laughs> เจ๋งว่ะ มาถึงก็ไฟเอาไฟเอาเลย ซูเปอร์ฮีโร่นั่นเป็นไอ้คนเล่นเป็นซะงั้นไอ้เวรเอ้ย ชิบหายแล้ว สวยครับพี่ เอาไป เร็วจังวะ เอาอัจฉริยะ วันโฟร์แมน <laughs> เหลือเถอะนะตอนนี้ สวยครับพี่ เยโต้กูไม่เป็น เป็นไงล่ะ พอออกมาแล้ว มันโดดลงมาทำไมวะ มันโดดลงไปทำไมวะ บ้าหรือเปล่า อะไรมันก้มคุกเข่าทำไม <laughs> คุกเข่าทำไม เฮ้ย อะไรวะ โอ้ โดนมันจับ โดนมันจับ ลืมลืม ตาย อะไรมึงจะมาเหรอ มึงจะมายังไงมันไล่อยู่นี่ สวย ขอบใจมากเลย เอ้า ไปไหนแล้ววะ ทำไมอะไร ยิงแม่งดูเดือดมากอะ พวกมึงโหดจังวะ อีนั่นก็ไปเอามันหน่อย เออ เอามันหน่อย เออ เอามันหน่อย อ้าว กูเป็นฮีโร่แล้ว สวยครับพี่ ยิงดิ ยิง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  อ้าว ก็จับกูอีกไอเวนอย่าจับดิ เอา เอากูโดนตบ เอากูโดนตบไปไงวะ <laughs> เชี่ยงงเลยอันนี้ อันนี้งงจริง โดนตบได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ดีนะกูไม่ได้เป็น ตรงๆเลยดิ เฮ้ยอะไร อะไร เชี่ย อ้าว คนเล่นว่างั้นไอเวน คนเป็น ใครยิงกูวะ อ้าว ตายเลย ใครมันยิงวะ คนแม่งก็เยอะชิบหาย พลังล่องหน อุ้ย ไอ้ผีนี่เรื่องเปล่าประโยชน์แล้ว กูพุ่งแม่งเลย อ้าว จะไปตบนั้นตายซะก่อนอะ เฮ้ย เดี๋ยวข้างล่างล่ะล่างล่ะ ตบก่อน อะไรอะไร มึงเอากูเหรอ <laughs> อ้าว จบเลย เฮียเล่นกับคนแม่ง <laughs> มันคนละแบบเลยเว้ย เหมือนดาบฟันดาบนะเออ อย่างนั้นเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอีกสักด่านนะครับ อีกสักด่านก่อน ที่สอง <laughs> อ่ะ ก็ยังดีวะ ก็ยังดี ด่านต่อไปนะครับ ที่ผมจะเล่นก็ ไซต์ต้องแล้วนะ ไม่ไม่ใช่ ไซต์ต้องห้ามนะครับ ด่านนี้ในช่องของผมมันค่อนข้างมีน้อย <coughs> มีน้อยก็อัดเอาไว้หน่อย <coughs> ใครยังไม่ได้กด ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ ฝากกดติดตามเลยอื้อ ไปไหนวะ โอ้ ได้ ได้พลังฮีโร่ พลังมีฮีโร่ สวย อย่ายิงกูดิ อย่ายิงกู อ้าว อะไรวะเนี่ย มายังไม่ถึงสิบวิก็ตายหมดแล้ว อุ้ย มัน มันกระตุกไปกี่เนี่ย ต่อแหลไปเรื่อยนะครับนะ <laughs> มืดจังวะในเนี่ยร้อนนะ ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดก เปิดยังเปิดแล้วโอเค เดี๋ยวนะมันบังมันบัง มันบังรายชื่อนะครับ ที่อัดของผม ยิงกันดุเดือดเลยเว้ย ผีมันน่าจะมาอยู่นะ มาไหม เชี่ยแม่งตายเร็วชิบหาย พวกคนโดนกระทืบเร็วมาก คนหรือบอทวะ เฮ้ย มาแล้วแป๊บๆมาเดินผ่านอะ เอาซูเปอร์ฮีโร่ ซูเปอร์ฮีโร่ปรากฏตัว มันเป็นฮีโร่ยังไงวะ ทำไมผมเป็นไม่ได้วะ <laughs> ตายไปหนึ่ง เสียงแบบนี้มาแล้วใช่ไหม อีกคนหนึ่งมันทำอะไรทำไมมันรอด โอ้ยอย่ายิงดิเฮ้ย อุ้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผีมันเดือดว่ะ อุ้ยเหี้ยเหี้ยมันเข้ามาได้ มันเข้ามาได้ เหี้ยทำไมมันเข้ามาได้วะ อุ้ย แม่งคนเล่น เข้ามาได้เสย เงียบเงียบไว้ เงียบเงียบไว้ มาไหมเฮ้ย <laughs> ไม่ได้แดกครับพี่ ไม่ได้แดก เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน มันรู้อ่ะ ผมไปที่อื่นดีกว่าวะเฮียมันมาได้วะคนเล่น คนเล่น นึกว่าบอทไง <laughs> เฮียเสียวจี๊ดเลย มันจะไปเบียดกูทำไมไอ้ควายเอ้ย สัตว์เฮียหมา <laughs> ขออภัยครับ <laughs> หงุดหงิด มันมาบังเราอ่ะ มันตันเราอ่ะ วีหลังมึงไอ้เหี้ยไม่รู้เลย ของกู <coughs> อย่าแย่งอาหารเย็นเว้ย อาหารเย็นคือผี อะไรวะ โอ้ยิงไม่โดนไม่กล้าไม่กล้าเข้าไปใกล้อ่ะ สวย เต้นทำแมวอะไร แม่งพากันตายหมดไอเวนเฮ้ยอะไรวะ ถอยกันหมดเลยนะ หลังกูมีไหมมีนี่วาไอเวนมีนี่วา อุ้ยอุ้ย มาดิมาดิเฮ้ย เอาโดนจับโดนจับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก <laughs> อะไรอะไร ไปที่เดิมไปที่เดิม <laughs> ไม่ได้แดกหรอกรอบนี้ เฮ้ยอะไรวะ เอา โอ้ยเกือบปาไม่ได้ หวาดเสียวเลยเมื่อกี้นี้ โดดไปได้ไหมวะ เอาหนีหนีหนีวิ่งหนี วิ่งหนีเร็วมาก ให้โดดมาดิโดดมาดิ โดดมาช่วยกันหน่อย เอ้าไปไหนแล้ววะ อยู่ราวๆนี้อุ้ยเหี้ยผีตกลงมา โอ้ อุ้ย โอ้ยชัด ตกใจ โอ้ผีดันโดดมาแทนอะ อุ้ย กีอีชาไม่เหมาะแล้ว ต้องทำยังไงมันจะรอดวะ แล้วก็ตายหมด เดี๋ยวนะมันต้องมันผมต้องโดดไปอีกทางหนึ่ง รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว ต้องไปอีกหนึ่งทางเว้ย ผีแม่งโอ้จำสแกร์ตกใจหมด โอ้ยอะไรวะเน็ตก็ปิ๊งปิ๊ง มาได้นี่หว่า สวยโลน อุ้ยเฮียชิบหาย อุ้ยผีเยชา อุ้ย ไม่น่าห้าวเลย ก็ลองก็จะลองบักดูครับว่ามันบักได้หรือเปล่า โดดยาวไปนะครับพี่กี้นี่โดดยาวไป โดดสั้นก็เพราะว่าอยู่ นี่อะไรวะ อะไร มันเป็นยังไงวะเวอร์ฮีโร่อะ เฮ้ยด้านล่างมีนี่หว่า ตาย ใครยิงอะไร ข้างในเหรอ ไม่ใช่นี่หว่า ใครชนะใครแพ้วะ ก็งงนะตอนนี้ ดูไม่ออกเลย อืม เอา <laughs> ที่หนึ่งเว้ย เป็นไปได้วะ สงสัยเป็นผี เป็นผีแล้วตบ ตบคนบ่อยนะครับ เลยเป็นประมาณนั้น เอ้ยเลยที่หนึ่งประมาณนั้น ไม่ก็ยิงผีบ่อยเกินไป เวลสิบแปด โอ้โห เฮ้ย หมายหมายถึงตาย ตายแค่สามครั้งนะครับ มันก็เลย ให้เราที่หนึ่งซะเลยนะ ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย